เฮ้ยป้าครับป้าทำอะไรครับเนี่ยจะมาปีนบ้านผมทำไม
พ่อหนุ่มป้าไม่ได้เป็นขโมยนะลูกป้าแค่มาหาคน
ป้ามาหาใครครับ
ป้ามาหาคนที่ชื่อตองพ่อหนุ่มพอจะรู้จักคนที่ชื่อตองไหม
ตองเหรอครับ ตองคือเมียของผมเองครับแล้ว ป้ามาหาตองได้ยังไงครับ
ถ้าตองเป็นเมียของพ่อหนุ่มอย่างนี้พ่อหนุ่มก็เป็นลูกเขยของป้าสิ
เดี๋ยวก่อนครับป้า เออ ผมกับตองแต่งงานกันมาตั้ง5-6 ปีแล้วอะตองบอกกับผมว่าพ่อแม่ของตองเสียไปแล้วนะครับ
ตองพูดอย่างนั้นจริงๆหรอ พ่อหนุ่ม นี่ใช่ที่อยู่ของบ้านหลังนี้ไหม
ใช่ครับป้า นี่บ้านผมเองอะแล้ว ป้าไปเอาที่อยู่นี้มาจากใครครับ
พอดีคนในหมู่บ้านที่ป้าอยู่เขารู้จักกับตองและเขาสนิทกับตองมากป้าเดินอยู่ริมถนนแล้วก็เจอเขาโดยบังเอิญเขาก็เลยให้ที่อยู่นี้กับป้ามา
อ๋อ ที่อยู่นี่ถูกแล้วครับ ตอนแต่งงานอ่ะก็มีแต่ญาติๆกับเพื่อนๆตองเขามากันตองบอกกับผมว่าพ่อแม่ของตองเสียไปแล้ว คือเรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่ครับ
ตองพูดแบบนั้นจริงๆหรอตองอาจจะไม่อยากบอกพ่อหนุ่มก็ได้ในสมัยที่ตองเรียนอยู่ที่มหาลัยตองก็เคยมีแฟน แต่แฟนของเขารู้ว่าแม่เป็นคนต่างจังหวัดเขารังเกียจตองมากเขาก็เลยเลิกกับตองไป ตองคงไม่อยากให้พ่อหนุ่มรู้เรื่องนี้ละมั้ง
ตองทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แต่ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมไม่มีความคิดแบบนั้นเลย ป้าครับ เออแม่ครับเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาตองให้ตองกลับมาคุยดีกว่า
จ้ะ
แม่ แม่มาที่นี่ได้ยังไงคะ
ตองแม่คิดถึงตองมากเลยนะลูก
เออ ตองก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า
ตอง มาคุยกับพี่หน่อย ตอง ที่ผ่านมาตองโกหกพี่เหรอ
เออ ตอง ตองกลัวค่ะ ตอนที่ตองเรียนจบมหาลัยอ่ะตองเคยมีแฟน แล้ว แฟนตองทุกคนน่ะเขาก็รังเกียจตองหมดเลยอ่ะที่ตองมีแม่เป็นคนบ้านนอก ตองก็แค่กลัวว่า พี่จะคิดเหมือนกันนะคะ
พี่จะกลัวทำไมตอง เราก็แต่งงานกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ พี่ไม่เคยรังเกียจตองเลย แล้วพี่จะไปรังเกียจพ่อกับแม่ตองทำไมล่ะ ตองฟังนะ พ่อแม่ตองอะกว่าจะเลี้ยงตองจนโตป่านเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะ ความกตัญญูมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การที่ตองทำแบบเนี้ยพวกท่านจะเสียใจได้นะ
ค่ะ ตองขอโทษค่ะพี่น็อต ตองผิดจริงๆล่ะค่ะ
ดีแล้วล่ะ ตองไปนั่งคุยกับแม่เถอะ เดี๋ยวพี่ไปทำอาหารให้ตองกับแม่กิน
แม่คะ ตองขอโทษนะคะ ตองทำผิดกับแม่จริงๆอะ ว่าแต่ แม่มาหาตองครั้งนี้แม่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ไม่ได้เจอตองมาต้อง5 ปีแล้วนะลูก แม่กับพ่อคิดถึงตองมากเลยนะ ที่แม่มาครั้งเนี้ยเพราะว่าพ่อของลูกอ่ะป่วยหนักมาก และแม่ก็ยังขาดเงินค่าผ่าตัดอีกตั้ง50,000แม่ไม่มีทางเลือกจริงๆนะลูก
อะไรนะคะ จริงเหรอคะแม่ แล้วทำไมแม่ไม่บอกตองล่ะคะ แม่คะ นี่ค่ะ ในบัตรเนี้ยเป็นเงินเก็บของตองนะคะ น่าจะมีประมาณ50,000กว่าบาทแม่เอาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าแม่ไม่พอยังไงแม่ก็รีบบอกตองตองจะได้หามาให้อีกนะคะ
แม่ครับ นี่คือเงิน100,000ครับ แม่เก็บเอาไว้เป็นค่าผ่าตัดให้พ่อนะครับ ที่เหลือแม่ก็เก็บไว้ใช้จ่าย
แม่ใช้เงินแค่50,000เองนะลูกที่เหลือน็อตเอากลับไปเถอะ แม่ไม่ได้ใช้อะไรหรอกลูก
แม่ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ผมกับตองหาเงินได้ครับ แม่รับไว้เถอะนะครับ ถ้าพ่อหายดีเมื่อไหร่อ่ะ ผมกับตองจะไปรับพ่อกับแม่มาอยู่ที่นี่นะครับ ผมกับตองจะดูแลพ่อกับแม่เอง
แม่ขอบใจมากนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่น็อต แม่คะ ตองผิดมากเลยค่ะที่ตองไม่เคยดูแลพ่อกับแม่เลยอะ ต่อไปเนี้ยตองสัญญาเลยนะคะแม่ว่าตองจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุด
ตอง ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เห็นพวกแกสองคนมีชีวิตครอบครัวที่ดี แม่ก็ดีใจมากเหลือเกินแล้วลูก
ไม่เป็นไรเลยครับแม่ เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมกับตองจะเป็นคนจัดการเองนะครับ ที่เหลือพ่อกับแม่ก็พักฟื้นเต็มที่เลยนะครับ
แม่ขอบคุณลูกทั้งสองคนมากเลยนะลูก ที่ดีกับแม่แบบนี้ แม่โชคดีเหลือเกิน
ค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ อย่าเอาเรื่องในอดีตมาตัดสินปัจจุบันของเรา